สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาด ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้งดการเดินทางนะคะทุกคน วันนี้เราจำเป็นจะต้องช่วงนี้นะจำเป็นจะต้องอยู่บ้าน เราก็เลยจะต้องหาอะไรมาทำกินกันเองที่บ้าน แก้เหงาเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาทำสลัดทูน่านะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยหาได้ที่นี่เลย 7-Eleven นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างค่ะ ทูน่าเราจะใช้เป็นทูน่าในน้ำเกลือนะคะ มันจะมีในน้ำเกลือกับน้ำแร่ แต่ว่าถ้าเป็นในน้ำแร่มันจะจืดเกินไป เราก็เลยจะใช้เป็นในน้ำเกลือนะคะ รสชาติมันก็จะนัวนัวหน่อยนะทุกคน ทูน่านะคะ ต่อไปข้าวโพดหวาน อันนี้เขาก็สำเร็จรูปมาแล้วเนาะ เราก็แค่ไปฉีกฝาแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ ถั่วแระญี่ปุ่นนะ แล้วก็น้ำสลัด ก็ใช้ยี่ห้อนี้เนื่องจากว่ามันมียี่ห้อเดียว หรือถ้าใครชอบยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่สะดวกได้เลย ส่วนผสมก็หลักๆก็มีแค่นี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจาก ทูน่าที่เราซื้อมานะคะ ทูน่าเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ในกระป๋องนะ เราต้องเทน้ำมันออกให้หมดก่อน แล้วก็ใส่ทูน่าลงไปเลยค่ะ ทูน่ามันก็จะเป็นก้อนนิดหน่อยนะคะ เราก็จะยีให้มันเนื้อมันแตกนะ ให้เนื้อมันแตกๆ อย่าให้มันเป็นก้อน จากนั้นเราก็ใส่ ถั่ว แระญี่ปุ่นนะคะ ที่เราซื้อมา อันนี้จะใช้ประมาณ4ซองนะคะทุกคน เราแกะเปลือกออกเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นข้าวโพดที่เราซื้อมานะคะ สำเร็จรูปแล้ว 4ถ้วยเหมือนกัน ใส่ลงไป ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดนี่นะ เราใส่หมดนี่เลยนะคะ น้ำสลัดแล้วแต่ชอบนะ ใครชอบยี่ห้ออะไรก็ตามสะดวกเลย หรือใครชอบมากชอบน้อย ถ้าคนชอบแบบให้มันแบบเขาเรียกอะไรอะชุ่มๆหน่อยก็เพิ่มขึ้นไปอีกก็ได้ ชึบ เดี๋ยวทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะทุกคน มันง่ายมาก สามารถทำ ทานเองได้เลย แล้วก็วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายๆเลย อ้อ จริงๆแล้วมันต้องใส่ สับปะรดแล้วก็แครอท ลงไป ด้วยได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบ เราก็เลยไม่ใส่เนาะ สับปะรดแล้วก็แครอทเอามาหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ ต้มให้มันสุก แล้วก็ใส่ได้เลย นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน น่าจะโอเคแล้ว นะคะ เรียบร้อย เราก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้ประมาณ 2-3 วัน ถ้าใคร ทานเป็นอาหารเช้าได้ เอาทาขนมปังนะคะ ตอนเช้าทาขนมปังแล้วก็ทานได้ก่อนไปทำงานเนาะ หรือถ้าใครไม่ชอบ ใครไม่ทานขนมปังก็สดๆแบบนี้ไปเลย นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมชิม พร้อมทานเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามช่อง วีเค ตะลอนทัวร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไร มาแชร์ให้ทุกคนที่แบบ ช่วงนี้โควิดเนาะ ทุกคนไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวมีอะไรมาทำ ก็จะมาบอกทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ